อ้าวถ่ายแล้ว
ไม่เอาเป็นวิดีโอเหรอ ฮะ
น่าจะถ่ายเป็นวิดีโอนั่นแหละ
ปอ
เนี่ยพอมาอยู่
อากอปาก ตอ อากอตาก หอ อา ดอขาด หอ อาดอหาด หอ อ
ใหม่เนี่ยเอาป่ะ โอเค
อ
โอเคโอเค
อา บอ
มีผ้าหนู
อา
ตรงนั้นนะกาย
ดอ อา บอ ดา รอ อากอ ลามอ มอ อากอ มา วอ อาดอ วาด รอ อาดอ ลาด สอ อา นอ สาร ขอ อา นอ ขาน ขออาขา สอ อามอ สาร ถอ อามอ ถาม สอ อายอ สาย
มันกัด
หอ อา
ดูใครใครแล้วกระจกอะ
ยอ หาย
เต้น
หอ อา วอ หอ
เอ้าหาวจริงอีก
แม่
สอ อาวอ สาว
นั่นน่ะ
หอ อากอ ผา ฝอ อากอ ฝา
ไปทำไปเลยเขาไม่ได้
อ้าวพอ